รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เป็นอีกวันที่เรายังอยู่ที่ร้านอิษยาสยามมิสคลับนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของร้านอาหารไทยที่ไปติดอันดับเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดหนึ่งใน ห้าสิบ อันดับของเอเชีย แล้วก็ถือว่าเป็น เอ่อร้านที่มีเจ้าของเป็นเชฟเอง แล้วก็เป็นเชฟที่ชื่อดังระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ดิฉันยังอยู่กับเชฟเอียนคุณพงษ์ธวัฒน์เฉลิมกิติชัยค่ะ สวัสดีค่ะเชฟเอียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีร้านทั้งหมดกี่ร้านเคยนับไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวต้องนับเขาจำไม่ได้ครับ
ต้องนะมีอิสยาอยู่ที่ที่เมืองไทยมีกี่ร้าน
มีอิสยาฮะ ที่เมืองไทยมีสิบครับ
เมืองไทยสิบต่างประเทศ
ต่างประเทศมี เอ่อหกตอนนี้ฮะ
หกที่ที่อเมริกาที่นิวยอร์กมีสี่
มีสี่ฮะ
มีที่ฮ่องกงหนึ่ง
หนึ่งเพิ่งเปิดมาปีที่แล้ว
ปีที่แล้วสิงคโปร์อีกหนึ่งจะมีอีกไหมคะเนี่ยดู
แล้วก็มีที่สิงคโปร์ พอแล้วครับทำไม่ไหวแล้วครับ
มือมือมีสองมือหรือเปล่าเนี่ยขอดูนะคะมีซ่อนมือไว้ที่ไหน
อยากจะมีสักสิบ
แต่ว่าโอ้ ขยันจริงๆร้านอาหารเยอะมากแต่ว่าปกติเชฟเอียนจะไปคิดเมนูใช่ไหมคะ
ก็ไปคิดเมนูด้วยไปทำครับแล้วก็ไป
คุมสูตรอ่า
พี อาร์ ด้วยไปไปเอ่อเหมือนกับมีการสัมภาษณ์นักข่าวประมาณนี้เขาก็จะเรียกเราไป
เอ่อทำการตลาดไปด้วยทำทุกสิ่งอย่าง
ครับ
ขยันขันแข็งมากนะเวลาก็เท่ากันในยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าทุกคนนะแต่ว่าทำงานได้เยอะมากเลย
โชคดีครับมี partner ที่ดี
อื
นะเราก็ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับ
ม นี่เวลาเสิร์ฟนี่คือเสิร์ฟมาพร้อมควันใช่ไหมคะ
มาพร้อมควันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลานะครับที่เรานำมาทำเป็นอีกจานหนึ่งเราเรียกว่าชูชีส่วนใหญ่ชูชีเราจะเห็นแต่ชูชีกุ้งใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราก็เลยเอามาแบบเพิ่มรสชาติเข้าไปมีควันควันนี่เป็นควันมะพร้าวนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะค่ะ ควันมะพร้าวเหรอคะอ๋อ
เป็นควันมะพร้าวแล้วก็เราก็จะมีซอสอันนี้ก็จะเป็นซอสชูชีแล้วก็จะมีกะทิราดมาอยู่แล้วใช้ยอดทานตะวันนะครับ
ซูชิ อ๋อ อ๋อค่ะเม็ดยอดทานตะวัน
แล้วก็มีแก่นตะวันด้วย
อ๋อมีอืมนิดนึงนะมี texture อย่างที่
มีแก่นตะวันด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มี texture
เชฟเอียนชอบพูดถึงอ่าค่ะค่ะและนี่คือปลา
อ่าฮะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะครับเป็นเป็น
อันนี้ของแท้แน่นอนแซลมอนลมควันเพราะว่าควันออกมา
แต่ว่าแซลมอนตัวนี้เนี่ยก็อาจจะแบบว่า
ใช่ไหมคะ
texture หรือว่ารสชาติสัมผัสเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
อืม
หลายๆ เพราะเป็นการใช้ cook เทคนิคในการ cooking เขาครับ
อืม อืมหอม หอมมาก
อือฮึ ถ้าสมมติปลา
ปลานุ่มมากเลยค่ะ
ก็คือเราคลุกอยู่ในองศา
อ๋ออันนี้ นุ่มเลย
เราผมคลุกอยู่ในน้ำอะฮะ
อ๋อ
ใช้ถุงแล้วก็คลุกอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปลาจะออกมาพอดีเลยนะฮะ
อ๋อต้องมีเทคนิคด้วยเหรอคะ
ครับก็เราคลุกอยู่ที่ในอุณหภูมิที่เราทำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียส ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสเพราะว่า
ทีนี้แบบเรื่องของการปรุงอาหารนี่มันกลายเป็น
อือฮึ
เป็นศาสตร์
อือฮึ
มากๆเลยนะคะว่าต้องควบคุมอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไง
อย่างที่สามารถที่ต้องการที่จะควบคุมนะฮะการผลิตคุณภาพการผลิตเพราะฉะนั้นแล้ว
คุณภาพอืม
ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส
อืมเพราะฉะนั้น
สิบสอง นาที
อ่าตัวเองจะอยู่ไม่อยู่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือเราเรา tracking ได้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้แล้ว
ทุกอย่างก็ได้อยู่ อืม เป็น recipe เป็นสูตรเอาไว้แต่พูดถึงเรื่องของการควบคุมอาหารเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาคุยกันเพราะว่าเราคุยกันถึงเรื่องของร้านที่ได้รางวัลห้าสิบร้านดีที่สุดในเอเชียเนี่ยเขาบอกว่ากรรมการเนี่ยมาแบบ
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไม่ให้รู้ตัวอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อขอบคุณมากๆสำหรับอิษยาสยามมิสคลับซอย
ใช่ใช่
ศรีอักษร
อักษรอือฮึ
ถนนเชื้อเพลิงขอบคุณมากๆสำหรับเชฟเอียนพงษ์ธวัฒน์เฉลิมกิติชัยขอบคุณมากค่ะ
เชื้อเพลิง ขอบคุณครับผม
หมดเวลาครัวอาเซียนแล้วดิฉันจะแอบอิ่มอร่อยกันต่อแต่ว่าพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อกับเมนูต่อไปนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
กินอะไรเล่นๆกัน แต่อย่าทอด ขออร่อยอร่อยแต่อย่าหวาน อร่อย อย่ายุ่งอย่ายาก อย่าเยอะทำไมอ่ะ
ซี พี อกไก่นุ่มพร้อมทาน นุ่มอร่อย มีรสใหม่ด้วย อกไก่นุ่มพริกสดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซี พี Easy Snack.